Hello everybody พูดอังกฤษแปลไทยบ้าง ไม่ใช่ Hello everybody ท่องประโยคที่เป็นประโยค อี พี สามสิบห้า สามประโยคเหมือนเดิม This is what I can't live without. This is what I can't live without. นี่คือแบบ I can't live คืออยู่ไม่ได้อะถ้าไม่มีสิ่งนี้ หมายถึงว่าเป็นสิ่งที่แบบขาดไม่ได้จริงๆในชีวิตประจำวันอย่างเช่น โทรศัพท์มือถือ น้ำดื่มอะไรประมาณนี้ This is what I can't live without หรือเอาไปใช้ในความรักก็ได้ว่า ฉันขาดคุณไม่ได้นะในชีวิตนี้อะไรเงี้ย Please bear in mind that. Please bear in mind that. Do not touch my stuff. Please bear in mind that. จำให้ขึ้นใจเลยนะ ว่าอย่ามายุ่งกับของของฉันเด็ดขาด Please bear in mind that. Don't go without me. จำไว้ขึ้นใจเลยนะ ห้ามไปปราศโดยปราศจากฉัน ถ้าไปฉันต้องไปด้วย อย่าไปคนเดียว อะไรเงี้ย I can't bear it anymore. I can't bear it anymore. ฉันทนไม่ไหวแล้วอะทนไม่ไหวแล้วอะนี่คือไม่เอาแล้วนะไม่ไหวเลยนะ ลองปรับไปใช้ดูในต่างสถานการณ์นะครับ ใช้ยิ่งบ่อยยิ่งดี แล้วก็แปลเป็นภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นดีที่สุดเลยสำหรับการแปลแล้วเราก็จะพูดได้โดยที่ไม่ต้องผ่านสมอง แต่ผ่านหัวใจและความรู้สึก Bye, take care.